สายไฟมันเสียบถึงมองมันบ่หั่น
อันนี้ก็แห้งเลย
มันเป็นน้ำน้ำมันเป็นน้ำมันต่อไฟหั่นดอกว่าเอ็นอยู่เมื่อวาน
มันถือน้ำต่อไฟ
ต่อตัวไหนผิดว่าหั่นดอก
อันนี้เขาต่อถึงมันต่อติดแล้ว
ครับ มันคือแอนมันคักเถอะ
สี่แผง ฮารูโร่
บอกเขามาเบิ่งนะจาน ผู้ใดบ่ทันน่ะนั่นน่ะผู้เขาอยากได้อ่ะ มันได้คือกันบ่
วันวันแต่ม้วนกับพยาบาลมาเบิ่งอยู่
นะ
วันพยาบาลกับ มาเบิ่งอยู่ ว่าสิมาเบิ่งของว่าสิมาเบิ่งบักเอ็นมันติดตั้งละมันจะของบักเขียวแล้วเขาบ่ได้มาติดตั้งให้หั่นดอก
เออ
เพิ่นไปเบิ่งน้ำไหลลงพุ่นลงสาโอ้มันได้เอามาไก่ไปเนี่ยมันได้ลงลงจังซี่มันดีแล้วตัวว่าซั่น มันไหลอันซ้ำเนี่ยว่าซั่น
ส่งไกลประมาณหกสิบท่อนสองร้อยสี่สิบเมตร
เอายกดู ต่อให้น่ะ